สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตุงนะครับ มาในช่อง aofdeal อีกแล้ว วันนี้ก็มาอัดคลิปกันสามคนมีผมออฟแล้วก็เป่า วันนี้เราจะมาอัดเกม Pacify หรือว่าเกมผีหนีไปพักร้อนหนอไม่ใช่
Pacify เหรอไม่ใช่ Pacify เหรอวะ
อยากอ่านงั้นอะ
เออก็ได้อ่าเปาอธิบายเกมดิ
เกมผี จบละ
<laughs> โอเค โอเค
โอเคไป
กระชับเข้าใจง่ายอุ้ยเหี้ยตะขาบไอ้สัสอุ้ย
อืม กระชับดีว่ะ เอาเฮ้ยเหี้ยตาขาดก็เริ่มเกมไปแล้ว
เอา เอาเอาสักเกมสองเกมก็พอ
อืมไม่เอาให้จบเกมรอบนึงอ่ะไป
เล็กวัน
Okay, this is the place.
บายวันบายวัน
โอเคทีนี้
Find a way in
ล่ะเราหา
and check the entire house.
ทางออกสำรวจบ้านทั้งหลัง
ครับ ไอ้เหี้ยเปิดซับไทยจะ เหี้ยกล่องเหี้ยเพื่อนกล่องไอ้นี่เจอไอ้นั่นไนกี้จอร์แดนโรเหี้ย
ใช่มันไม่เห็นเคลียร์
เหี้ยกล่องนี้คะแนนจัด
มันไม่เห็นเคลียร์อะไรเลย เปิดความว่า
นี่นี่นี่ทำไปไม่เห็นไอ้ไอ้ไอ้ออฟมึงเดินผ่านทางไปใต้ดินไอ้ควาย
เออ อ๋อไปไหว้ตังไอ้ตังไปแล้วเหรอ
นี่อยู่นี่นี่
ไม่กูฮะกูอยู่ไหน
ไอ้ตุ๊ก
เอามึงมาหลังบ้านดิมันจะมีไอ้ไอ้ห้องใต้ดินอ่ะ
กูลงมาแล้วแล้วกูอยู่ไหนไม่
สร้างบ้านฝั่ง
อ๋อกูเห็นไฟมันละ
อ่า ไอ้ตุงหายไปแล้วไอ้ตุงอยู่ไหนไอ้ตุง
เอาตุงไปไหนแล้ว เอาตุงไปไหนแล้วเอาเหี้ยตกใจ
ทำไม
เออ เอา เฮ้ยไม้ว่ะ
ไอ้ตุงอุ้ยเหี้ย
ฟืน ไปพวกมึงตุ๊กตาตุ๊กตากูเอง
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าไอ้กูเปิดตอนแรกกูเปิดไฟกูเห็นตุ๊กตากูปิดกูปิดไปแล้วไอ้เหี้ยกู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 มันกระโดดมาไอ้ชักกี้เหี้ย
ตุง
ตาลูกเทพปะ
ตุ๊กตาเด็ก
กูชายันเนี่ย
ตุ๊กตาเด็กโข่งไอ้เหี้ย
เออตุ๊กตาเด็กเด็ก เด็กอันนี้เด็กไอ้นี่กันชอบเล่นกันนี่
ล็อก
โอ้ยไม่ล็อกโอ้
เด็กเอ็น
อุ้ยเด็กอุ้ยเหี้ย
ยกุญแจห้องโถง
เอ็นอัลฟา
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ หวัดดีจ้า
เอ้ยไอ้ปะใครไอ้เปาไอ้เปามึงโน้ตเปาอ่านโน้ตดิเปา
หนูชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
เปาอ่านโน้ตดิเปา
เพื่อนกูเจอเด็กโข่งอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนกูเจอเด็กโข่งอ่ะ
อุ้ย ผีเด็กบ้านดอนก็เคยเป็นใครก็ไม่เคยทุกข์ใจกลายเป็นคนไม่ได้เกิด
มันทำอะไรเราไหมอ่ะ มันทำอะไรเราไหมอ่ะเพื่อน
ไม่ใช่เด็กอันนี้อันนี้อันนี้เจ้าของบ้านมึงโดนมึงโดนเอ้ย
เอ้ยมันจะมามันจะ
เจ้าของบ้าน
สาม
เอาตุ๊กตากู
เขาทำอะไรเราไหมอ่ะ
ทำไมทำไมพวกเราไม่กลายเป็นไอ้ดำ
พวกมึง
อะไรมีอะไรเกิดขึ้นมีมีมีการ
นาฬิกาดังได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้
เกิดใหม่
นาฬิกา
แต่
ของ
ดังก็มีออมิทิกเหรอ ในออมิ
อืม
เฮ้ยพวกมึงอ่าน
ทิกเหรอ
เอ้ยเอ้ยห้องนี้เปิดได้ห้องนี้เปิดได้ห้องห้องนี้เปิดได้แล้วห้องนี้เปิดได้แล้ว
story ก่อน ไม่มีกุญแจ ฉันไม่สามารถที่ว่าเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายฉันสูญเสียภรรยาไปสู่ความตายสูญเสียลูกสาวบุญธรรมไปสู่ความชั่วร้าย
เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยโอ้
ลูกสาวฉันถูกครอบงำโอ้ความมืดไม่สามารถควบคุมได้หากคุณอยู่ที่ใกล้ตัวอันตรายฉันคิดได้เพียงว่าจะอยู่เธออย่างถาวร
อะไรวะ
เผาตุ๊กตาที่
บางที
โอ้ยฮัลโหล
ทำเครื่องหมายไว้
บางทีบางทีพี่ชายอาจจะกลายเป็นนักกวี
เอเดน เอเดนพันมีเดวัว
อะไร
ใครใครกดกดกดใจอะไรอ่ะ
กูเปิดประตูเปิดตัวห้องโถง
อ๋อ ห้องโถงมาช่วยเปิดทุกห้องหน่อยครับเข้าไม่ได้โอ้ยเหี้ยตกใจดำ
ไปห้องนอน
เอเตอร์เลยประสาท
เฮ้ยพวกมึงละห้องนี้เรายังไปไม่ได้ห้องนอนเนี่ย
เออ
พูดได้ตอนนี้แหละ เฮ้ยห้องนี้มันทำอะไรวะ อย่าบอกนะว่า
เอาไว้แอบอะเอาไว้แอบอะ
เอาไว้ เอาไว้ดื่มวิสเอาไว้ดื่มวิสกี้
ปิดไฟ ไว้ปิดไฟ เอาไปไหนกันแล้วอ่ะ เฮ้ยพวกมึงเป็น story อีกแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ ฉันได้ขังตัวเองไว้ในจุดๆต่างๆจุดของบ้านพยายามคิดหาวิธีช่วยเหลือหล่อนให้ได้
เอาไอเปามึงลองปิดไฟดูมึงลองปิดไฟแล้วมองหน้ากูลองปิดไฟมองหน้ากู
ฉันมีชุดกุญแจห้าดอก กุญแจแต่ละดอกเปิดประตูในพื้นที่ต่างๆของบ้านมีห้องโถงห้องนอนห้องใต้ดิน มีใต้หลังคาตัวละกุญแจดอกเดียวกันนะเพื่อจะไป
ห้ามห้าม ห้ามปิดไฟนะมึงห้ามปิดไฟนะมึงโอ้ยเหี้ย ออฟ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 
ไอ้ต้องเอา
ปิดไฟแล้วมองหน้ากูปิดไฟแล้วมองหน้ากูปิดไฟแล้วมองหน้ากู
ไปแล้วมองหน้า
เฮียน่ากลัวใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนทำไม
เออมิวมู
เด็กโขกมันเดินตามกูอะเพื่อน
อุ้ย
พวกมึงเราต้อง
เขาอยากเขาอยากมอบความรักให้เรา
ต้องขึ้นชั้นสองปะ อะไรอ่านก่อน
หลอนหลอนอาจจะเปลี่ยน
อ่านให้ฟังหน่อยหล่อนอาจจะถูกโจมตีใน
อะไรอ่ะ
หลอน
ทันที
สามารถในการเปลี่ยนคุณให้เป็น instant that how she killed my wife Christian giving her the door had always worked I have to cliff
เอ้ยที่เปิดกิจกูอ่านให้ฟังหล่อนอาจจะถูกหลอมอาจ
her that
โจมตีคุณได้ในทันทีนั่นคือวิธีที่เธอฆ่าภรรยาของผมคือเธอฆ่าแม่นั่นแหละเกรเชนนี่คือใครไม่รู้แต่ให้
isn't her anymore อ๋อ พวกมึง
เฮ้ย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  เร็วแอลแอล
ข้างล่าง ข้างล่าง
แอล
ข้างล่างข้างล่าง
เร็วเร็ว
ไปล็อกปิดไฟ ปิดไฟดิ ปิดไฟ
ปิดปิดไอ้
ไอ้ตักน่ากลัวผีเหี้ย
เพื่อน มึง ไม่มึงหันมามองข้างบนมึงหันมามอง
อะไร
มึงหันมามอง มึงลองปิดไฟแล้วมองกูข้างบน
เอาแล้วกูกลัวอย่างกูได้ยินไอ้บอกไอ้ปอบอก
มึงไม่มึงลองปิดไฟแล้วมองกู
ปิดไฟแล้ว
ออฟออฟลองปิดไฟแล้วมองกูข้างบน
ไฟแล้วมอง ปิดไฟแล้วมอง
กูไม่เห็นผมมึงเลยยังน่ากลัวกว่าเดิมอีก ไปแล้วมั้ง
เฮ้ยมึงดูกูมึงดูกูเป็นไรกูโดนไล่กูโดนไล่กู
เปิดประตูอยู่
ออฟออฟ
พวกมึง
อะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
ไปบังหน้ากูทีบังหน้ากูทีบังหน้ากูทีเร็ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพวกมึงอ่ะอยู่ต่ำมันดีแล้วมึงดูกูด้วยมึงดูกูมึงดูกู
เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร
เฮ้ยเสียงเงียบแล้ว
เงียบเงียบดิ
เดี๋ยว
เงียบมันเปิดประตูอยู่ควาย
เงียบแล้ว อะไร
บาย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 กลัวมันเปิดประตูเดิน
เฮ้ย เบ baby oil baby oil ไหมเอา baby oil ไหม
ตาม ปิดไฟ ตัวทีวีออยพอมึง
เอา baby oil ไหมเอา baby oil มา
เฮ้ย
อุ้ย
ปิดไฟมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน ไอ้ตายไอ้ตายไอ้ตายตาย
บางทีฉันก็เคยทำให้ใครผิดหวังมากมายกูอีกแล้วไอ้ดำเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เพื่อน
ตุ๊กตามันมัน
เหี้ย
เพื่อน
เดินไปหมดเลย
เพื่อนผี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 โกรธผีโกรธ
เด็กโข่งเต็มเลย
ผีโกรธผีโกรธ
เพื่อนเด็กโข่งเต็มเลยเพื่อน
เพื่อนผีโกรธ
หลังหลัง
เพื่อนกูได้เด็กโข่ง
ผีแม่งแห่
หลังพิธีเสร็จสิ้นเราจะเผาร่างให้ตัวยินเผา
มาแล้ว
ผี
ร่างพวกมันในหม้อหา
แม่งแห่ผีผีแม่งผีแม่งแห่อะผีแม่งผีผีหนองหน้าผี
เพื่อนเราต้องเอาเด็กโข่งมาทำอะไรหรือเปล่า
พวกมึงเราได้กุญแจ
รู้สึกว่าเด็ก
กูได้กุญแจห้องใต้ดิน
อะไรที่จะเป็น
เพื่อนกูได้กุญแจห้องกูกูกู
เป็นว่าได้ผีอะ
ไอ้เปา
ใช้กุญแจห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำเปิดได้อ่ะ
เปาเปา
ห้องน้ำชั้นสองมีเด็กโข่งอ่ะมีเด็กโข่ง
ผีเหรอ
ผีเหี้ยอะไร
ไปไปห้องใต้ดินกันไปไอ้ตังไปห้องใต้ดินตามห้องใต้ดิน
ใต้ดิน
มีกล่องไม้ขีดไฟด้วยเพื่อน
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยพวกมึงเด็กโคงไอไอไอเด็กไอเด็กเทาๆแม่งวิ่งได้ด้วยนะ
เอ้ยก็ใช่ไอ้ไอ้เปาไปไหน
เออกูรู้แล้วก็ เอามาทำงานเนี่ย
อ้าวแย่แล้ว
อุ้ยเหี้ยออฟ ออฟมึงอยู่ไหนออฟมึงอยู่ไหน
กูอยู่ชั้นบน
มึงอยู่ห้องใต้หลังคาออฟ
ไปห้องใต้หลังคากันเอาตุ๊กตาป้องกันมาเร็ว
หาตุ๊กตาสีสีสีนี่มีสีหาตุ๊กตามีสี
ออฟ
ไอ้เปา
ว่าใช่
ออฟออฟกลัวจะ
ปิด
ตอนตอน
โคงแล้ว
ปิดไฟปิดไฟ
ไอ้เหี้ยตอนตอนแรก
เปามันมันต้อง
กูตัวอีไม่เห็นมี
เนี่ยเนี่ย
เตานี้เปามึงต้องเตานี้เปามึงต้องเตานี้
เหี้ยอะไรเลย อ๋อเตานี้
ไหนเอ้ยได้แล้วโอ้โห
เฮ้ยเหี้ยเด็กโป่งโดนเผา
เฮ้ย safe zone เชื่อกูตัวนี้ safe zone มันเข้ามาไม่ได้
เพื่อน ไม่ safe zone มึงเอาตุ๊กตาเด็กโข่งไว้เร็วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เจ้าของช่องนักสตรีนไป
ไม่มึงมึง
ไม่
ไป
มึงดูกู
ไม่
ไป
มึงดูกู
ไม่ไม่
ทู
มามา
ทู
ชูชู
ไป ผีไล่หลังเขาอยู่
เออจริงจริงไอ้เปาไอ้เปากูลงเข้าไป
กูกูเห็นเหี้ยแล้ว
ไอ้เปากูกำลังวิ่งเข้าไปหามึงลงกับเปา เปาวิ่งไปเปาเปาวิ่งไป
อย่านะอย่านะกูแฟนแบงนะ
เอาไม่ทันไอ้เหี้ย
เร็วไอ้เหี้ยทางตัน
ไม่ทันแล้วตอนนี้ เฮ้ยกูเจอตุ๊กตาวิ่งอยู่อะโดนกูไอ้ตังไม่ได้ตุ๊กตาเผายังตัง
เอาห้องใต้ดิน
เนี่ย
เอามามาห้องใต้ดินเปล่ามันมันถ้ามึงถ้ามึงเข้ากระโดดไปอยู่ในกองไฟแล้วกดตัว อี ที่กองไฟอะตอนที่จุดอะมันมันมันชุบชีวิตได้เว้ยมันชุบชีวิตได้มันกลายร่างเป็นคนปกติ
กู กูนึกว่ากูเล่นเกมปลากลัวอยู่
ไอ้ตังมึงได้ตุ๊กตาเผายังตัง
ก็นี่ไงอยู่ที่เตาเผาอะ
พอมึงรู้เลยว่ากูนึกว่ากูเล่นเกมปลากลัวอยู่ไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งหนีสี่คูณร้อยวิ่งหนีไป
เหี้ยไม่กลัวผีแล้ว
<laughs> เออ
ไอ้เปาเลยมันดิเปา
เบามาเร็วนี่กูจุดไฟให้
มาแล้วเพื่อนอ่ะ
กดกดไปกดกดตัว
อียา
E กดตัว E เออ โอ้โห
โอ้โหไม่มีอะไรป้องกันด้วยรอบนี้แย่แล้ว วัดดวงวัดดวงเลย
พวกมึงได้ยินเสียงกูปิดไฟปะ
วัดดวงเลย
เพื่อน
มึงได้ยินเสียงกูเปิดปิดไฟปะ
มึงมึงต้องเป็นมึงมึงต้องเป็นเหมือนกูเมื่อกี้อ่ะมึงจะรู้มันเกิดอะไรขึ้น
มึงมึงมึงได้ยินเสียงกูเปิดไฟปะ
ผีมันมีกี่ตัว ผีมันมีเจ็ดตัว
ตามมาไอ้หนู ตามมาไอ้หนูพี่นำเอง อุ้ยเหี้ย
มึงแบบ
อ้าวเฮ้ยมันล่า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 
อ้าว มันไม่ล่าหรอกชื่อกูมันไม่ล่า
เฮ้ย
ปิดสิไอ้ดำ
ไอ้ตาไอ้เปาไอ้เปาไปไอ้เปาไปเผาตัวเองเดี๋ยวนี้เลยมันยังไม่ดับไฟยังไม่ดับเปา
พวกมึงฟังกูนะกู กู กู
ไฟยังไม่ดับเปาไฟยังไม่ดับ
กูหันกูหันกูหันขวาเจอ
ไปวิ่งเร็ว
โอ้โ
ไหมเนี่ยกู
วิ่งหาตุ๊กตา
ห
หันขวาเจอ ปืนนี่จุดไฟเผาไอ้โคง ตังโจ้งนี้เพื่อนตรงนี้เพื่อน ไอ้ตังอยู่ไอ้ออฟฟังกูนะไอ้ตังอยู่กับเขาผี เอาผีอยู่ตรงจุดไฟ
กูรู้
สวยเพื่อน
ไอ้ตังเผาต่อตัง
เออ หาตุ๊กตาเดี๋ยวเดี๋ยวโคเผาต่อไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
เพื่อชาติเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
ไอ้เปามึงอย่าวิ่งมึงอย่าแอบอยู่ในห้องนั้นดิ
อะไรไม่ใช่กู กูวิ่งอยู่เนี่ย
เอา เอาไอ้ตังเออ
กูอยู่กับมึงเนี่ยออฟที่หลังเนี่ยออฟ
เอาเผาต่อเลย
อะไรก็กู
เอาปิดประตูก่อนรอบนึง
อะไรก็กู
เหลือสี่ตัว ตอนนี้ เอาไง
ท่านชายใช่ไหม
ไอ้ตังเหลือสี่ตัว
กูกูกลายเป็นกูกลายเป็นเด็กยัง ฮะ
ยังยังยัง
กูไม่ตายกูไม่ตาย
ไม่มีใครตามมึงมาโอ้โห
เอ้ย
ไอ้เปาตุ๊กตา
โอ้โห
เรียบร้อยเลยสวัสดีครับน้องของแกพี่เหรอ
อ้าว อ้าวกูได้ของฟรีเปากูไปละ
บินตามไปต่อหน้ากูเลย
ไอ้เหี้ยบินผ่านกูไปด้วยสัตว์
กูมือตุ๊กตาไปยังอ่ะ
ยังไม่เจอ
กู
ไอ้ตัง มึงตามหลังกูปะ
เฮ้อ
เฮ้ย
แล้วไอ้นั่นใคร
อ้าว safe zone safe zone โดนแล้ว
ขาเซฟขาเซฟขาเซฟตัวเลย
safe zone โดนไปแล้วไอ้เหี้ย safe zone
รู้มัน
เลย
สู่สทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซอง
เร็ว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 เผาเผาเผา
อี
เผาเผา
อี อี
อี
อีอี
มันจะ
เอออีเอออีเอ้ย
อี เอออี อีอีอีสิไอ้สัตว์
เร็ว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 
อี
เฮ้ย ปิดไฟปิดไฟ
อี
ใครก็ได้ล่อมันทีล่อมันล่อมัน
เผาแล้วเผาแล้วเผา
โอ้ย
เฮ้ยโกรธเฮ้ยหน้าประตูหน้าประตู ไอ้ตังเผาริ้ว
เพื่อน แต่ความเจริญนั่นเปล่า
ไอ้ตังเผาริ้ว
เผาไม่ได้มันเหี้ย
ไม่ริ้วเผาไม่เสร็จ
เออ ไหนไปหาอยู่ไหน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 
เอ้ย เฮ้ยเสียงมัน
อุ้ย
เฮ้
เสียงมันอยู่ไหน
ย
อยู่ไหน
เสียงมันยังไม่จบ
อยู่ไหนแล้ว
เสร็จแล้วเพื่อน
เลย
เฮ้ย
เอาจบแล้วเออ
อยู่ไหน
เผาเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนภรรยา
แล้วเผาเสร็จแล้วเผาเสร็จแล้ว
ไหนไหนกวนผีหนีไปพักร้อน
เอ้ยผี
อารยาอารยา
ผีเนี่ยเฮ้ย
อะฮะ
ประตู
เฮ้ยเจอแล้วกูเจอเจอแล้วโอ้ย
หาไปทำ
หาเรื่องให้กูตายอ่ะ
เกย
ไอ้อุ้ม
อยู่ตรงไหน
เชี่ยแก
อุ้มอุ้มท่าเจ้าหญิงดิเพื่อนเพื่อนอุ้มอุ้มกลับมาท่า
กูเจอแล้ว โอ้แล้วกูดูโอ้โหมึงดูท่ายกแก
ท่าเจ้าหญิง เจ้าหญิง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน where you
กู กำลังลงไปชั้นล่างกูลงไป อยู่มึงไปที่รถดิไปที่รถเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแสงแห่งความเจริญไหนอุ้มท่าเจ้าหญิงไว้เพื่อน
ไม่ใช่ท้าจะหญิงว่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ตื้อดื้อดื้อดึงดื้อ
เออมึงจบเกมแล้วตา แรก โอ้ my god
You wanted to see what we did with her?
คุณอยากจะเห็นสิ่งที่เราทำกับหล่อนไหม
We've been studying her and running some experiments.
เราได้ทำการศึกษาหล่อนและทำการทดลอง
มันตอบหล่อนนะ
She is really powerful.
หล่อนทรงพลังมาก
So for your next job,
ขนาดไหน
สำหรับงานต่อไป
there was a house that a couple died in, the Withers residence.
บ้านคู่รัก อะไรนี่บ้านเพิงวิก
A former pizza delivery man says there's definitely something.
เตอร์อะไรไม่รู้ อดีตผู้ส่งพิซซ่าอเมริกามีคันแน่
อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยรอบเดือน
ๆเฮ้ยแกจากสามสองจะไปสามสี่กัน
หน้าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดครับอันนี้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 
เออคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Parify พวกมึงเกมนี้ยากไหมด่านแรก
กลาง
โคตรง่าย
เออกลางง่ายๆเออก็กลางค่อนง่ายแหละ มันไม่มีเรื่องความยากใช่ไหมเออไม่มีเนาะไม่มี
ไม่มีไม่มี
ๆรู้ไหม
ไม่มี
ไม่ทราบไม่ทราบ
ง่ายๆแบบโคตร easy อ่ะเกมไม่มีความน่ากลัวเลย
ก็คุณผู้ชมมันจะมีด่านฟาร์มด่านป่าต่อไปแล้วค่อยไปว่ากันทีหลังอ่ะแล้วก็แล้วเจอกันใหม่นะคุณผู้ชมสำหรับช่อง aofdeal The Game Parify เนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า